เดี๋ยวครับอยู่กับ vitsava Chuchuen นะครับนี่ผมจะมาเล่นน้ำเด้อครับ
เล่นน้ำโอ้ว้าวสัน
ผู้ส่วนสาวเค้กมาวาง <laughs> ตอนแรกนะครับ ไฟฟ้าครับ
ยังโซลาร์เซลล์
โซเซลวะ
ตัวนี้แบบ คิดกันอีกเดี๋ยวเอามันยังเป็นเป็นอยู่แล้วเนาะ เกินอีกอะ
พาหมูมาเล่นน้ำครับแล้วมันเสียดครับ
เหรียญมัน
น้ำหลดบ่วะ
มันเลยปากกา